ลูกปัดและโบราณวัตถุอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเบ้าหลอม ภาชนะทั้งที่เป็นหินแก้วและโลหะบางส่วนที่ชาวบ้านขุดเจอจากควนลูกปัดนั้น ปัจจุบันได้ถูกจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานคลองท่อมซึ่งพระครูอาทรสังวรกิจหรืออดีตเจ้าอาวาสวัดคลองท่อม ที่ท่านสมาชิกสภาจังหวัดกล่าวถึงเมื่อสักครู่เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นด้วยเกรงว่าสมบัติของชาติจะกระจัดกระจายสูญหาย ว่ากันว่าเมื่อแรกเริ่มนั้น ท่านเกิดนิมิตว่ามีคนโบราณมาบอกกล่าวให้นำดอกไม้ธูปเทียนไปจุดและขุดหาของใต้ดินที่ควนหลังวัด เมื่อตื่นจากฝันท่านจึงทำตามจนได้เจอกับลูกปัดจำนวนมากเข้านั่นเอง
ลูกปัดสุริยเทพคือลูกปัดที่ได้รับการกล่าวขานสูงมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อชาวบ้านแรกเจอเนี่ยก็เรียกว่าลูกปัดหน้าคน ต่อมาเนี่ยก็ลูกเรียกว่าลูกปัดอินเดียนแดง แต่สุดท้ายท่านอาจารย์กลิ่นคงเหมือนเพชรเนี่ยท่านบอกว่า อยากจะเรียกว่าลูกปัดสุริยเทพเพราะเหมือนกับหน้าเทพแล้วมีรัศมีเหมือนแสงตะวันกำลังสาด ทำให้ลูกปัดนี้นะครับจึง ได้รับการให้คุณค่าจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองกระบี่แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือนักโบราณคดีจำนวนมาก ทำการศึกษาพบว่าเนื้อแก้วที่ใช้ผลิตลูกปัดนี้เป็นแก้วจากซาซาเนียนซาซาเนียนคือต้นคืออยู่ในเปอร์เซียโบราณนะครับ แล้วในโลกนี้ไม่พบที่ไหนนอกจากพบที่คลองท่อมเป็นจำนวนมากจนสันนิษฐานว่าผลิตที่คลองท่อมหรือเปล่า
นอกเหนือจากเนื้อแก้วและจำนวนของลูกปัดที่บ่งชี้ว่าบริเวณคลองท่อมนั้นเคยเป็นแหล่งผลิตในอดีตมาก่อนแล้วยังมีวัตถุโบราณประเภทอื่นๆในพื้นที่อีกหลายชิ้นที่ช่วยยืนยันข้อสันนิษฐานเช่นเครื่องมือหินที่ชาวบ้านเรียกกันว่าครกบดยาก็เช่นกันซึ่งแม้จะถูกเรียกขานเช่นนี้แต่ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้สำหรับการบดถลุงแร่เพื่อการอุตสาหกรรมผลิตเครื่องประดับหินและแก้วในสมัยนั้นเสียมากกว่า ปัจจุบันชาวบ้านที่ตำบลคลองท่อมใต้